พี่กบ เราเรา
กบเป็นนามสมมติ
อ่าอ่าใช่
เราเราอยากจะพูดอะไรในวันนี้ เราได้เป็นคนที่บงการอะไรที่เขากล่าวหาไหม
เออผมผมทราบมาว่าคนจีนที่ผมจะคุมตัวครับ และและเขาเขาทำงานสีเทารัฐบาลต้องการตัวอยู่ครับ
คือคนที่บอกให้เราทำเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลต้องการตัว
ครับ
เขาโกหกเราแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้โกหกครับ
ไม่ได้โกหก
เราเราน้ำเพชร
แต่เราทำไมตัดสินใจที่ไปร่วมกับเขาอะพี่
ระวังเหยียบเท้าผมนะครับ
อะไรเราหรือเปล่าตัดสินใจไปร่วมกับเขาได้พี่กบตอนนั้น
เออ
มีเจตนาอยากช่วยประเทศเรา
ครับประมาณนั้นครับ
ใครใครที่เป็นคนแบบ
กลายเป็นคนให้เราไป
ผมบอกไม่ได้จริงๆครับ
ทำไมถึงบอกไม่ได้ครับพี่กบ
เอาเป็นว่าผมบอกได้แค่นี้ครับ
แล้วน้ำเพชรเกี่ยวข้องอะไรกับน้ำเพชรเกี่ยวข้องอะไรไหมครับ
น้ำเพชรนี่ได้เกี่ยวข้องไหมคะ
น้ำเพชรไม่เกี่ยวข้องครับ
น้ำเพชรเกี่ยวข้องไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
น้ำเพชรไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับ
แต่เขาบอกว่าเขาเออ
กายเหรอ บอสเหรอ บอสกายบอสกายเป็นคนสั่ง
พี่กบครับขอสุดท้ายแล้วเรารับสารภาพตามที่ตำรวจเขากล่าวหาหรือเปล่าครับวันนี้
รับครับ
เรารับสารภาพใช่ไหม
รับครับ แต่ผมไม่ได้รู้ว่ามีปืนครับ
แต่วันนี้เรายืนยันใช่ไหมว่าน้ำเพชรไม่เกี่ยวข้องเลย
ครับ ยืนยันครับน้ำเพชรไม่เกี่ยว
เราเรายังเครียดกังวลอยู่ไหมครับ
ได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเยอะไหมพี่กบ
อันนี้ไม่ไม่รู้ครับเรื่องเงินผมยังไม่รู้
เราตั้งใจอยากจะช่วยประเทศใช่ไหม
เราเราเครียดกังวลไหมครับ
กังวลอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ มีกังวลไหม
พี่ถ้าโดนรับงานมาอย่างนี้ได้รับสั่งมาจากหน่วยงานอย่างนี้พี่อยากให้เขาช่วยเหลือไหมพี่
ผู้ชมครับนี่คือ บรรยากาศล่าสุดที่สนลุมพินีนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นะฮะเป็นภาพสดๆเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงนะฮะ หนึ่ง ผู้ต้องหา ยื่นเตรียมยื่นประกันตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ผมจะเอายื่นที่ยังไง
เรายินดีที่จะสู้คดีใช่ไหมครับ
ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมพี่
เรื่องเงินทางทางทางคนจีนเขาไม่โปร่งใสครับ
อ๋อเรื่องเงินคนจีนเขาไม่โปร่งใส
ผมอยากให้ตรวจสอบ
อ๋ออยากให้ตรวจสอบคนจีนพวกนี้
ใช่ครับ
เอออย่าดันเว้ยรถเว้ย
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ